ทำประกันอุบัติเหตุไปแล้วเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุด้วยนะแต่ทำไมประกันอุบัติเหตุไม่จ่ายคะจากคำถามของคุณราตรีเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุแต่ประกันอุบัติเหตุไม่จ่ายเพราะอะไรและแบบนี้จะทำประกันอุบัติเหตุไปทำไมนี่ใจเย็นๆค่ะก่อนอื่นนะฉันถามคุณก่อนว่าการที่มาถามว่าทำประกันอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุไปแล้วแต่แบบนี้ประกันจะจ่ายหรือไม่ต้นตอคุณต้องไปดูก่อนว่าในกรณีที่เสียชีวิตใบชันสูตรพลิกศพสองหน้าค่ะเวลาคุณไปแจ้งเหตุแจ้งการเสียชีวิตหรือไปที่โรงพยาบาลคุณดูใบชันสูตรพลิกศพสองหน้านะว่าคุณหมอเขาเขียนว่าการเสียชีวิตเนื่องจากอะไรแต่ถ้าหมอบอกว่าการเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจล้มเหลวความดันอะไรคุณไม่ต้องกังวลค่ะประกันอุบัติเหตุไม่จ่ายคุณแน่แม้กระทั่งจะเกิดอุบัติเหตุณเวลานั้นแต่ถ้าหมอวินิจฉัยออกมาใบชันสูตรพลิกศพเขียนว่าเสียชีวิตเนื่องจากอย่างอื่นที่ไม่ใช่จากอุบัติเหตุประกันก็ไม่จ่ายแน่นอนค่ะเฉพาะอุบัติเหตุเนาะแต่ถ้าในใบชันสูตรพลิกศพสองหน้าเขียนไว้ว่าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเนื่องจากติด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 ไม่ต้องกังวลประกันคุ้มครองแน่นอนฉะนั้นก่อนที่เราจะบอกว่าเอ๊ะทำไมประกันอุบัติเหตุไม่จ่ายต้องไปดูก่อนค่ะว่าหมอเขาชันสูตรวินิจฉัยว่าเสียชีวิตเนื่องจากอะไรแล้วเราจะได้รู้เลยว่าประกันอุบัติเหตุจะจ่ายหรือไม่แต่ถ้ามาจากอุบัติเหตุประกันต้องจ่ายค่ะและอย่างที่สำคัญไม่ต้องเสียชีวิตนะถ้าเกิดจากอุบัติเหตุในกรณีที่คุณทำคุณทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้คุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นเกินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณเข้าโรงพยาบาลคุณไม่ต้องสำรองจ่ายประกันอุบัติเหตุก็จัดการให้กับคุณได้ฉะนั้นมีประกันอุบัติเหตุดีที่สุดค่ะจะอยู่ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้อย่างน้อยเวลาเกิดเหตุประกันอุบัติเหตุก็คุ้มครองให้คุณทุกกรณีหากคุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะจ๊ะฉะนั้นมีดีกว่าไม่มีหากมีเคลมไม่ได้ไปดูชันสูตรพลิกศพสองหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมประกันถึงไม่คุ้มครองนะจ๊ะลองดูค่ะ